สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็คือก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์เหมือนเดิมให้กำลังใจกันละกันครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเชิญชวนพี่ๆเลยกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาลงอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ 2 ช่องทางช่องทางแรกทาง LINE @boonpitak @boonpitak เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ID Line นี้ได้เลยแล้วก็ช่องทางที่ 2 0816289156 โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
จี้โบเพชรประดับอเมทิสนะครับตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 80% แล้วก็ประดับด้วยอเมทิสแล้วก็เพชร 9 เม็ดรวม 30 ตังค์น้ำหนักรวมนะครับจะอยู่ที่ 3.80 กรัมหน้ากว้างของจี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1.6 คูณ 1.9 เซนติเมตรราคาขายเพียง 24,900 บาทน่ารักแล้วก็น่ามีไว้ใช้มากๆเลยสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับตัวจี้เนี่ยด้านบนจะทำเป็นรูปโบประดับด้วยเพชรเห็นเป็นเม็ดเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยในส่วนด้านล่างจะประดับด้วยอเมทิสนะครับสีม่วงสวยเหลี่ยมสวยก็คือเวลาใส่เนี่ยจะมีประกายออกมาจากตัวอเมทิสเลยขนาดหน้ากว้างกำลังน่ารักแบบนี้ใส่ยังไงก็ดูน่ารัก CF ได้เลยนะครับ จี้ครุฑทองคำกรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ 75% แล้วก็องค์ครุฑเนื้อทองคำนะครับประดับเพชร 39 เม็ดรวม 69 ตังค์น้ำหนักรวม 13.77 กรัมหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 3.4 คูณ 3.8 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 48,900 บาทสวยแล้วก็สง่างามมากๆสำหรับจี้ครุฑองค์นี้นะครับได้องค์ใหญ่อีกด้วย กรอบเนี่ยเขาจะทำดีไซน์แบบเรียบๆนะครับเป็นกลมๆทรงเรียบๆแล้วก็ องค์ครุฑเนี่ยเป็นแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำครุฑเนื้อทองคำลวดลายคมชัด ส่วนเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีเป็นอีกหนึ่งงานครุฑที่น่าซื้อน่ามีไว้ใช้นะครับใส่เสริมทำให้เรามีอำนาจแล้วก็วาสนาบารมีในด้านต่างๆกด CF กดบูชากันเข้ามาได้เลยครับงานสวยมากๆเลย แหวนเพชรชูเรือนฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับเพชร รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 66 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชรเกสร 1 เม็ดขนาดประมาณ 40 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ อีก 26 เม็ดรวม 26 ตังค์น้ำหนักรวม 4 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 27,900 บาท งานเก่าแท้ๆ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของเพชรเม็ดยอดเนี่ยได้เพชรเม็ดใหญ่จริงๆ วัดหน้าเพชรนะฮะ ไม่ได้แกะช่างใช้วัดหน้าเพชรเอาเนี่ยก็คือตกประมาณ 40 ตังค์ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในตำหนิน้อยนะครับ ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับโดยรอบเนี่ยก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน ตัวเรือนแบบนี้เป็นตัวเรือนของเก่าแท้ๆเลยใส่แล้วคลาสสิกนะครับแล้วก็มีเสน่ห์แบบงานเก่า พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าชิ้นนี้เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ซื้อแล้วพี่ๆก็จะได้เพชรเม็ดใหญ่ 2 ได้ของเก่านะครับที่น่าสะสม ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วพอดิบพอดีแบบนี้เลย เพชรเม็ดใหญ่ๆเม็ดละ 40 ตังค์นะครับ ตัวเพชรเนี่ยเวลาใส่ก็จะแวววาว หน้ากว้างกำลังสวย เรือนฉลุลายของเขาก็เป็นเรือนแบบสภาพเดิมๆ งานสวยมากๆ CF เลยครับ แหวนไพลินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวนะครับ ประดับด้วยไพลินมาดากัสการ์นะครับแล้วก็เพชร 51 เม็ดรวม 65 ตังค์น้ำหนักรวม 17 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขาย 57,900 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงาน มือสองงานนอกนะครับ สภาพดีตัวเรือนนะครับก็คือจะมีดีไซน์เก๋มากๆ เขาจะนำไพลินนะฮะเป็นไพลินมาดากัสการ์เจรไนเหลี่ยมเนี่ยมาทำประกบกันแบบไร้หนามงานฝังแบบนี้ ถ้าทำใหม่แพงมากนะครับ เพราะว่าต้องใช้ช่างที่มีฝีมือฝังยากแล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาด้านบนจะทำเป็นลายนะครับพริ้วๆนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย ถ้าเป็นคนที่ชอบงานที่ดีไซน์แปลกๆนะฮะใส่แล้วไม่เหมือนใครแหวนวงนี้น่าจะถูกอกถูกใจพี่ๆหลายท่านเลยที่ชอบแนวๆนี้นะครับสำหรับตัวเรือนตัวก้านนะฮะโดยรวมเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน งานแบบนี้นานๆได้มาทีเป็นงานดีไซน์อย่างแท้จริง งานสวย CF เลยครับ แหวนเพชรแถวเรือนรวงผึ้งนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 5 เม็ดรวม 50 ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ 10 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 2.87 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 21,500 บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นแหวนที่ใช้ได้ตลอดกาลเวลาเลยสำหรับแหวนเพชรแถวแบบนี้นะครับ พี่ๆที่ ต้องทำงานแล้วก็ใส่เครื่องประดับได้ค่อนข้างจำกัดคือไม่สามารถใส่ได้หวือหวามาก เน้นความเรียบร้อยเป็นหลักเนี่ยแหวนเพชรที่เป็นแถวๆแบบนี้ ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญราคาถูกมากได้เม็ดละตกประมาณเม็ดละ 10 ตังค์เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวเรือนมาในสภาพที่ดีเป็นตัวเรือนแล้วก็ดีไซน์ด้านบนเขาจะทำเป็นรวงผึ้งนะครับ งานแบบนี้ใส่ง่ายๆหน้ากว้าง เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วก็จะได้หน้ากว้างพอดิบพอดีแบบนี้เลยนะครับกำลังดีกำลังสวย ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานแหวนเพชรแถวอยู่แล้ว วงนี้ก็อยากจะให้นะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยที่น่าซื้อแล้วก็น่าใช้ดูสิครับ ใส่ขึ้นหน้านิ้วก็เห็นเพชรเป็นเม็ด แล้วก็เล่นไฟดี CF เลยครับ ข้อมือ 12 นักกษัตริย์ลงยางานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ลงยา น้ำหนักรวม 31.15 กรัมนะครับ ความยาวของสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 79,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับ ทองนะครับ ซึ่งเป็นทองเก่าอีกด้วย ชิ้นงานเป็น 12 นักกษัตริย์ ใช้เทคนิคการลงยานะครับ โดยที่แต่ละนักกษัตริย์เนี่ยเขาก็จะเป็น 1 ข้อ เขาก็นำมาข้อเนี่ยมาต่อกันเรียงกันนะครับ แล้วก็ตัวล็อก แน่นหนาดีเหมาะมากๆกับการใช้งานในหลายๆโอกาสนะครับ แล้วก็ ก่อนกด CF มีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะรีมายพี่ๆนะครับ ก็คือ 1 ความยาวเนี่ยขอให้มั่นใจว่าใส่ได้นะครับ ย้ำอีกทีเลยความยาว 16 เซนติเมตร เพราะว่าไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ ยกเว้นพี่ๆหลายท่านนะครับ บางทีใส่ไม่ได้ แต่ชอบงานเก่าก็ซื้อสะสมไว้ส่งต่อให้ลูกหลานได้ เพราะว่างานแบบนี้เป็นงานเก่าแท้ๆนะฮะ รุ่นแบบ สมัยก่อนเลย ตั้งแต่ยายยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือรุ่นนานมากนะครับ ซึ่ง น่าสะสมเป็นงานเก่าที่ไม่มีช่างทำแล้ว แล้วก็เป็นของเก่าที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดของมือสองนะครับ ถ้าพี่ๆชอบของเก่านะครับ ชอบสะสมงานที่สวยๆ คลาสสิกแบบนี้ CF เลยครับ แหวนเพชรแถวลายเกลียวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.61 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ1เม็ดขนาดประมาณ 35 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 14 เม็ดรวม 1.26 กะรัตน้ำหนักรวม 4.67 กรัมนะครับ ขนาดแหวน 52 ราคาขาย 49,900 บาท งานสวยแล้วก็ได้เพชรเป็นเม็ด ก้านแหวนแน่นหนาดี ตัวเรือนอยู่ในสภาพดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ในส่วนเพชรเนี่ย ได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรนะฮะจะออกนวลนิดๆสำหรับตัวเพชรข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อย ไฟดีน้ำดีนะครับ เป็นเพชรที่ถือได้ว่าใส่แล้วเนี่ย ถ้าโดนแสงไฟก็คือเล่นไฟวุบวับวุบวับเลย ได้เพชรเม็ดใหญ่ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตรงกลางนะฮะ ต้นวัดหน้าเพชรเอาก็ตกประมาณ 35 ตังค์แล้วก็ในส่วนเพชรประกอบนะฮะก็ตกประมาณเม็ดละ 9 ตังค์ก็ถือได้ว่าได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็ใส่แล้วดูเห็นชัดนะครับ ไม่ว่าจะใส่ติดนิ้ว ใช้งานนะครับ ทั้งการทำงานใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันสวยได้ทุกมุมเลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% นะครับ แล้วก็ประดับด้วยทับทิมสตาร์พม่านะครับ เม็ดใหญ่มากๆเลย ประดับเพชร 6 เม็ดรวม 90 ตังค์น้ำหนักรวม 9.64 กรัม ขนาดแหวน 55 ราคาขายเพียง 55,900 บาท ชิ้นงานสวยนะครับ จะประดับด้วยทับทิมพม่าหลังเบี้ย เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นแบบหลังเบี้ย ด้านหลังเขาก็จะไม่มีการเจียระไนจะเห็นเป็นตำหนิพลอยด้านหลังนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นมุมขวาบ้าง เพราะว่าพลอยหลังเบี้ยเนี่ย อันนี้อธิบายก่อนว่าปกติการเจียระไนพลอยที่เป็นลักษณะของงานหลังเบี้ย เขาจะเจียเฉพาะด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะปล่อยเดิมๆ ทั้งนี้เพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้รักษาน้ำหนักของพลอยเนี่ยไม่ให้เสียน้ำหนักไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ทับทิมพม่าได้เม็ดใหญ่มากๆ ดูสิ อันเนี้ยเทียบกับนิ้วต้นก็คือเห็นชัดแล้วก็มีเหลือบนะครับ แบบนี้เลย สีสวยมากๆ แล้วก็ด้านข้างจะประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เห็นเป็นเม็ด เพชรตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์ขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานดีไซน์เรียบโก้ดูดีใส่แล้วเห็นชัดจัดเต็มแบบนี้น่าสะสมมากๆเลยนะครับ จี้ล็อกเก็ตทองคำฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 85% น้ำหนักรวม 8.53 กรัมนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 คูณ 4.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 23,900 บาท สวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นล็อกเก็ตงานเก่า ซึ่งพี่ๆสามารถที่จะ นำซื้อล็อกเก็ตอันนี้นะครับ แล้วก็ไปสั่งช่างเนี่ยทำเป็นรูปล็อกเก็ตนะครับ คนที่พี่ๆรัก แล้วก็เคารพก็ได้ หรือจะใส่เป็นรูปบูชาต่างๆก็ได้ ใส่เข้าไปในล็อกเก็ตเนี่ย ช่างเขาทำได้แบบสบายมากๆเลย ขนาดล็อกเก็ตก็สวยนะครับ ขนาดกำลังดีใหญ่กว่าเหรียญ10อีก ใส่แล้วเห็นชัดแล้วดูสีทองสิครับ เป็นทองเก่า สีสุกลวดลายสวยๆแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดเลย น่าซื้อเป็นอย่างยิ่ง CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ เมตตานะครับต้นกับนิกด้วยดีตลอดมาเลยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องรวมถึงนะครับพี่ๆที่ CF สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับแล้วก็พี่ๆที่มาเลือกชมสินค้ามาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ วันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย